ไม่ใช่นักร้องเสียงนุ่มละมุน
คราวที่แล้วไม่ยอมลง
เท่าพี่เท่
ครับ
แต่ผมก็อยากจะร้องเพลงให้กับท่านหัวหน้า
ได้ครับ
ที่ผมเคารพ
ได้ครับ
ครับเพราะว่าผมได้เข้ามาทำงานเพราะท่านหัวหน้า
ครับผม
ครับ
เชิญครับพี่เชิญพี่ร้องครับ
พี่เท่ก็นั่งจิบไวน์ก่อน
ไม่แล้วทำไมพี่ไม่ร้องเพลงตัวเองล่ะครับพี่ไปร้องเพลงของคีรีบูนทำไมครับ
เฮ้ยเพลงนี้ผมอยากได้เสียงกรี๊ดจากสาวๆเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ครับขอเสียงกรี๊ดคนที่คิดว่าศรรามเป็นเกย์หน่อยครับ ผมไปละ
ครับ เสียมารยาทมาก จริงๆเป็นเพื่อนรักกันมากนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับอยู่ทีมทหารอากาศด้วยกัน
บอกรู้จักกัน
แล้วก็พี่เท่นี่งานราชงานหลวงก็ไปช่วยตลอดเลยนะครับเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านมากนะครับงานศาลก็ไม่เคยขาด
ได้ยินนามสกุล
มีเพลงจะมอบให้กับท่าน
เคนยาค่ะ
ผู้มีเกียรตินะครับสักเพลงหนึ่งเห็นพี่เท่เขาร้องเพลงแนวนี้แล้วผมขอร้องมากแล้วกันนะครับ
ก่อน BFS เหรอคะ
สวัสดีครับท่านผู้ เป็นน้อง ท่านแต่งตัวขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะเคยได้ยินชื่อค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เจอหน้า อ๋อ BFS อยู่เพราะว่า อ๋อเหรอคะ ค่ะ ค่ะ ของ BFS เหมือนกัน ของเคนยาเหรอคะ
บังเลยบังเลยพี่โอ๊ตบังเลย
สักครู่นะครับ
ประเทศไทยทั้งหมด
พอผมขึ้นมาปั๊บลำโพงพังเลยฮะพี่เท่
ว่าเป็นพี่ของหนูค่ะ ก็จะเป็นทั้งคู่น่ารักมาก
ใช่ครับ
พี่สุ แล้วก็พี่ ตอนไปก็ดูแลแมวดูแลอะไร
ฉัน รักเธอ รักเธอ ด้วยความไว้
เพราะว่าตอนไปก็ดูแลกันอย่างดีแล้วคนไปที่สถานทูตอะเขาบอกว่า
วา ง ว่า
ต้องมาขอเจอสุกี้หน่อย
สักวัน
โอ้พี่สุ
ฉันคง ถูกทอดทิ้ง
ค่ะค่ะ
ไม่นานเท่าไร แล้วเธอก็ไป
นี่ยังจะส่งไปถามว่าท่านอยู่ที่ไหนกันบอกว่าคงไม่ได้ไปเดินเที่ยวนะคะ
จากฉัน จริงๆ
เพิ่งกลับมาเมื่อวานค่ะ
เธอ ทอดทิ้ง
ก็ไปแค่วันเดียวไปเช้าเย็นกลับ
ให้อาลัยอยู่กับความรัก
ดีขึ้นแล้วค่ะเขาก็กลับเขาพยายามกลับอยู่ค่ะ
แล้
เพราะว่าท่านโค้กกับพี่สุนี่รักมากเลยแล้วก็จะส่งทุกครั้ง
ว โอ้ อยู่
ทุกครั้งจะส่งแล้วก็ลูกสาว
ได้ยิน ว่า
อะไรนะน้องพลอยค่ะ น้องพลอยอ๋อเหรอคะ
คง
ก็เลยส่งเหมือนกัน
จะต้อ ที่นู่นเจ็บปวดนัก ฉันจะบิน มาตายตรงหน้า ตัก ให้ยอดรัก เช็ดเลือดและน้ำตา แม้ มีปีก ขอบิน ได้เห็น นก จะต้อง ที่นู่นเจ็บปวดนัก
ดำน้ำตลอด
ฉันจะบิน มา ตายตรงหน้า ตัก ให้ยอดรัก เช็ดเลือด และน้ำตา
พี่หนุ่มร้องเพลงของพี่หนุ่มก็ได้ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม
ขอบคุณครับ ไม่มีวัยรุ่นอยู่ในนี้เลยฮะ ไม่อยากพบ ไม่อยากเห็น เธอ เดินอยู่ข้างใคร อยากจะลืม ลบหน้าไป ไปให้มันพ้น หากข้างใน เผาใจ ให้ยิ่งร้อนรน ต้องกลับมา ต้องฝืนทนทำให้เข้าใจ ไม่เคยรักเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย หรืออย่างไร เลยทิ้งกันไปอย่างนี้ อยากจะรู้ เพื่อทำใจ เพื่อลืมวันที่แล้วมา ที่เธอนั้น ให้สัญญา จำได้บ้างไหม บอกว่ารัก ให้ความหวัง ฉันเลยเชื่อหมดทั้งใจ แต่วันนี้ ลืมฉันไป ให้เขาเข้ามาแทน คราวนี้ก็ใจลำบาก เหลือเกิน ลำบาก
ไม่เพลงไหนแล้วเนี่ย
คราวนี้ก็เลยไม่มา เสีย
ไปไหนแล้วเนี่ย
กว่าที่ใจ คนจะรับไหว ยอมแล้วก็ยอมทุกอย่าง
ดำน้ำอีกแล้ว
เพราะว่า มันสามารถร้องได้สองอันได้
ใช่คีย์เดียวกัน
ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมายหรืออย่างไร เลยทิ้งกันไปอย่างนี้ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย เธอเห็นฉันไม่มีความหมายหรืออย่างไร ไม่รักกันเลยใช่ไหม ครับ วัยรุ่นอยู่ไหนจ๊ะวัยรุ่น ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ลาสุดขอบฟ้าแสนไกล ดวงดาวแสนอาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจ ฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อความนั้น ขอให้เธอรักฉันเป็นดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน ดวงใจ สีเขา หรือจะไปสนต่อลมฝนฟ้า ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน กาลเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ
ไม่มีใครเหยียบแล้วนะที่เหยียบของตัวเอง
ฉัน ยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอยวันคืนมาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน กาลเวลาถึงจะมาเกี่ยวใจฉันไม่เคยเกี่ยว นะ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ